สวัสดีครับ วันนี้ Life in three thousand นะครับ จะมานำเสนอไฟฉาย LED ยี่ห้อ nanlite รุ่น pavotube สอง หก C นะครับ ซึ่งตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าให้ค่าสี cri มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงเหมาะสำหรับการถ่ายรูปและวิดีโอนะครับ ซึ่งจะทำให้สีไม่เพี้ยนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดที่ความเข้มของแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้นะครับ หากเราต้องการเปิดเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างจนคำว่า nanlite ขึ้นมาครบนะครับ แล้วเราก็ปล่อยไฟก็จะขึ้นมานะครับ เมนูแรกนะครับ ก็จะเป็น Channel เราจะอยู่ Channel หนึ่งนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ เมนูต่อไปก็คือ ซี ซี ที นะครับ Dim ก็คือความสว่างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะปรับลงมาเป็นศูนย์ได้นะครับ หรือว่าเราจะขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิสีนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน เราสามารถปรับอุณหภูมิสีลงมาได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ หรือเราจะลงมาที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ก็ได้นะครับ นี่คือค่าอุณหภูมิสีที่ต่ำที่สุดแล้วคือ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่พอใจเราสามารถที่จะกดปุ่ม สวิตช์ มาที่ค่าตินได้อีกนะครับ และเราก็สามารถที่จะปรับตอนนี้บวก ห้าสิบ อยู่ เราสามารถที่จะปรับ ตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ สีค่าสีก็จะเป็นออกแนวสีส้มๆนะครับโหมด เอช เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะปรับค่าสีค่อยๆเปลี่ยนตัวเลขไปนะครับ โดยการกดปุ่มเครื่องหมายลบ ค่าสีตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลืองนะครับ สีส้ม แล้วก็เป็นสีแดง วนตอนนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ตามค่าสี และเรายังปรับค่าความจ้าของแสงณสีนั้นๆได้อีกนะครับ โดยการกดปุ่มสวิตช์ไปที่ Saturate นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะทำให้มันซีด เราก็กดปุ่มลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกลายเป็นศูนย์ จากแสงสีฟ้าเมื่อกี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสีขาว ถ้าเราปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ สีก็จะกลายเป็นสีเดิมนะครับ ก็คือสีฟ้า ต่อไปนะครับ ก็คือโหมด Effect ตอนนี้ Effect จะเป็น ที วี นะครับ เครื่องหมายลบ ถ้าเกิดเรากดปุ่มเครื่องหมายลบนะครับ มันก็จะเป็น Police Car นะครับ อันนี้คือ Storm นะครับ เอาไว้เวลาทำเอฟเฟกต์พายุนะครับ เอฟเฟกต์ Hue Pulse นะครับ ก็คือเหมือนการเต้นของหัวใจนะครับ แต่เป็นสีนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือ ซี ซี ที Pulse นะครับ จะเป็นเหมือนการเต้นของหัวใจ แต่เป็นแสงสีขาวนะครับ อันนี้คือ Hue Flash นะครับ ก็เหมือนการกระพริบที่เป็นสีๆนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าสีเป็นสีอื่นได้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Hue สมมุติเราต้องการเป็นสีฟ้านะครับ แต่ค่า Sat จะต้องเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเกิดเรากดต่ำลงมาจากนั้น มันก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีขาว คราวนี้เราต้องปรับมาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อจะได้ค่าสีต่อไปนะครับ ก็คือ interval เราสามารถที่จะปรับได้ว่าให้ต่ำ สมมุติอันนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ มันก็จะกระพริบเร็วมาก ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็น หนึ่ง วินาที มันก็จะกระพริบที หนึ่ง วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ ซี ซี ที Flash ก็จะเหมือนอันเมื่อกี้นะครับ จะเป็นแสงสีขาว กระพริบกระพริบนะครับ Internal Loop นะครับ ก็คือการที่ค่าแสงนะครับ จะวิ่งระหว่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นแสงอ่อนลง แล้วก็เข้มขึ้นกระพริบไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆนะครับ ซี ซี ที Loop นะครับ ก็คือที่อุณหภูมิสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย ไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน วนเป็นลูปไปนะครับ Hue Loop ก็คือสีต่างๆ วนลูปไปเรื่อยนะครับ Welding นะครับ ก็คือการกระพริบของค่าแสงสีขาวนะครับ Explosion นะครับ ก็คือการระเบิดนะครับ เราสามารถที่จะปรับความเข้มของแสงได้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Firework นะครับ ก็คือพลุนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Bad Bulb นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์สำหรับไฟที่เหมือนเสียนะครับ จะกระพริบกระพริบ ตัวต่อไปก็คือ Disco นะครับ ไฟสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนจังหวะ Disco นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็คือ Candle and Fire ก็คือแสงเทียนนะครับ เอฟเฟกต์อันนี้ก็คือ Paparazzi นะครับ เหมือนกันที่เป็นแฟลช อันนี้คือทีวีนะครับ เหมือนจังหวะเราอยู่หน้าทีวี ไฟมันก็จะกระพริบกระพริบ เหมือนเราดูหนังอยู่หน้าทีวีนะครับ อันนี้คือ Police Car นะครับ ก็จะเป็นเหมือนไซเรนของรถตำรวจนะครับ อันนี้คือพายุนะครับ หากเราต้องการปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม power ค้าง ก็จะดับแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของแม่เหล็กอันนี้นะครับ สมมุติเราต้องการที่จะติดตัวนี้ตามกำแพงต่างๆ แต่กำแพงนั้นไม่มีเหล็กทำให้ไม่สามารถดูดได้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ แทนนะครับ โดยการแปะลงไปที่กำแพงนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เราก็เอาเหล็กนี้นะครับ มาแปะลงไป อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาวัดขนาดให้ดีนะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ เราก็ติดไว้อย่างนี้ถูกไหมครับ เราก็มาแปะ ปุ๊บ ก็จะติดแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตามกำแพงต่างๆ เราก็เอาตัวนี้ไปติดได้นะครับ มันก็จะติด สุดท้ายนี้ผมจะเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้ดูเป็นบางอันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าไฟฉาย led ยี่ห้อ nanlite นะครับ รุ่น pavotube สอง หก ซี นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่มีความสนใจในด้านการถ่ายรูปและวิดีโอนะครับ ถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมยินดีที่จะหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ และรบกวนทุกท่านช่วยกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ